สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิวเจ้า เลื่อยวงเดือนไร้สาย นะครับ เลื่อยวงเดือนมือถือนั่นเองตัวนี้มีขนาด สี่นิ้วครึ่งนะครับ มาใหม่เลยสำหรับสายเหลืองนะครับ DeWalt ตัวนี้ ความเร็วรอบอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ น้ำหนักก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณสองกิโลนิดๆครับผม มา อันนี้เสร็จตัวเปล่า ตัวกล่องนี้ ตัวนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับตัวเปล่า เดี๋ยวมาลองดูการทำงานของเครื่อง โอเค อันนี้รอบเปล่ารอบเปล่าจะวิ่งได้ห้าพัน ตัวเนี้ยมันสามารถนะครับตั้งใบ ลึกนะครับ กินได้ถึง สามสิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับความความลึกของการกินนะครับ ในกล่องนะครับตัวเปล่าจะมามีใบแถม ใบแถมให้เป็นตัวนี้เลยนะครับที่จะมาในเซ็ตกล่อง ตัวรางวัดนะครับวัดระดับแล้วก็ตัวดูดฝุ่นนะครับ สำหรับต่อกับ เครื่องดูดฝุ่นได้ ตัวนี้ น้องใหม่ล่าสุดนะครับ สำหรับตัวไร้สาย ลองดูนะครับลอง ถ้าใครสนใจ ไอทูมาร์ทเลยครับ มีของแน่นอน